ไปไหน เข้ามา เข้ามา โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมะยังภควันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาละหังอาโลปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภควาสุจิลาปรินิพุโตปี ปัจฉิมาชนตานุกรรมปมานาสา อิเมสกาเลทุขตาปนากาลภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคลตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพพานามกลันเจวะพุทธานุสตินยัญจากาโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสาโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโลมเส พุทธวาลหันตวลตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตาโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโล วันทามหังตมละนางศิลสาทิเนนทังพุทโธโยสาภปานีนางสารนางเขมมุตตมัง ปตมานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง พุทธัสสะหะสมิทาโสวะพุทโธเมสามิเกสโล พุทโธทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสลิลันทีวิตันจิทัง วันทันโตหังจลิสามิพุทธเสวสุโพธิตัง นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลัง เอเตนะสัจวะเชนวะเทยังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสะ กายเยนะวาจายวเจสวะพุทเทกุกัมมังปะกตังมยยังพุทโธปฏิกนาตัวเจยันตังกลันเจเลสังวริตุวะพุทเท อันธรรมยังธรรมานุสตินยังกะโลมเสสวาคาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ หันธรรม หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโลมเสสวาคาตตาทิคุณโยขวเสนะเสยโย โยมาขปากาปะกะลิวติยิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถทาลิทาลี วันทามหังตมหาลังวลธรรมเมตัง ธัมโมโยสาภปานินางสารนังเคมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง ธัมมัสสะหาสมิทาโสวธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสลิลันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจลิสามิธัมมัสเสวสุ ธัมมตังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนวัเทยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตสสะ กายเยนะวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุจตยันตังกาลันตเลสังไว้ตุงวัฒมเม อันธรรมยังสังขานุสตินิยังกะโลมเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาลิปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทาขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตลังปุญญาเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโลมาเส สัทธรรมโชสุปฏิปาติคุณาทิยุโต โยธาพิโทอริยปุคาลสังคเสโท ศีลาทิธรรมปวลาสยกายจิโต วันทามหังตมริยานาคนางสุสุทัง สร้างโคโยสาภปานีนางสารนางเขมมุตตมังตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง สังฆาสาหาสมิทาโสวสังโฆเมสามิกิสโล สังโฆทุขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสลิลันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจเลสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏเทยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตลายาเมมเหสุงตาสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอจยันตังกาลันตเลสังวริตุงวสังเค หันธรรมยังสลพรันเยนะพุทธมังคลคาทายโย พระนามาเส สัมพุทโธทิปะทังเส โท นิสิโนเจวมหาทิเม โกนทันโยปุพพภาเคจา อาคาเนเยจะกาสโป สาลีปุตโตจะทาคีเน หาลาติเยโอปาลิจา ปาชิเมปิจะอานันโท พายาเพจะขวัมปติ โมคคัลลาโนจะอุตตะเล อิสาเนปิตลา หุโล อิเมโคมังคลาพุทธา สัพเพอิทา ปฏิทิตา วันทิตาเตจะอัมเหหิ สกาเลหิจะปูชิตา วันเตสังอานุภาเวนะ สัพพโสทีภวันตุโน อิเจวมาจันตนามาสนยัง นะมสมาโนลตนาตยังยัง ปุญญาภิสันทัง วิปุลังอาลาทัง ตัสสา นุภาเว นะหตันตะลา โย หะลิตวหานเมตังสเมตา พาทันตา อวิคิตาจิตตาปณิตังพะนาหันตุ สักเขกาเมจาลุเปคิลิสิ คลตเตจันตาลิเค วิมหาเน ทีเปละเทจะคาเมตลุวนะ คาหาเนเคหาวัตถุมหิเค เต ภูมาจายันตุเทวาทละทละ วิสเมยะขะคันธาพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละ วาจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโล อายามพทันตา ธัมมสวนกาโล อายามพทัน ตา ธัมมสวนกาโล อะยามพทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสารนังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพานังสารนังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพานังสารนังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังชีวิตังยาวนิพานังสารนังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังชีวิตังยาวนิพานังสารนังคัจฉามิทุติยามปิสัง ทางชีวิตังยาวนิพานังสารนังคาชามิตติยามปิพุทธทางชีวิตังยาวนิพานังสารนังคาชามิตติยามปิธรรมมังชีวิตังยาวนิพานังสารนังคาชามิตติยามปิสัง ทางชีวิตังยาวนิพานังสารนังคาชา มิ สัมพุทเทอาทวีสันจะทวาทสันจะสหสเกปัญจะสัตตสหสานินามา มิสิลสาอาหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเลนะนะมามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสันจะจตุวีสติสหสเกธาสัตตสหสานินามามิสิลสาอาหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเลนะนะมามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมโพเทนวุตตลสเตอาจจาตาลีสสหสเกวีสติสัตตสหสานินามามิสิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเลนะนะมามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเซ สะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอตตมธรรมาสสวาคาตาเสวเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลสิทธิโนนะโมโอมาตยาลาธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวาโทตยาสปินะโมกาลาปภาเวนะวิคาชันตุอุปัตทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนวิธิมิโหมิเตทวาอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอกตัมมังคลโมตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปูเพจะกตปุน ยตาอาตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสาจันจะสิบปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลโมตมังมาตาปิตุปาทานังโปตทาลาสสังขโหอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานันจะธรรมจริยาจยาจกานันจะสังขโหอนวัตชานิกามานิเอตัมมังคลโมตมังอาลติวิลติปาปามาชปานาจสันยโมอาปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง ภาละโวจะนิวาโตจะสานโตทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลโมตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนังกาเลนะธัมมาสากาชาเอตัมมังคลโมตมังโพธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลโมตมังเอตาทิสานิกาตวานสาพาธรรมปลาทิตาสาพาทโสทิงขาดฉันติตานเตสังมังคลโมตมันติ